สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้มาตกปลากันนะฮะที่เขื่อนกระเสียวด่านช้างสุพรรณบุรีนะฮะอันนี้รถคู่ใจของผมเองเบ็ดนะฮะ ครับเพื่อนๆที่มาตกปลาด้วยกันนะฮะช่างไก่
ไม่เอาไม่ออกกล้อง
อ่าไม่เอาไม่เอากองอ๋อครับครับ ก็ยังไม่มีใครได้อะไรนะครับยังไม่มีใครได้วันนี้ วันนี้วันที่อะไร เก้าธันวานะฮะ ก็จะมีลุงลุง นะและเด็กๆนะ ตกกันทุกวันฮะท่านี้ก็ปลากินดีปลากินเยอะนะฮะ แต่วันนี้ยังไม่มีใครได้อะไรนะฮะ จะมีแต่ปลาตะเพียน อากาศเย็นสบายดีนะครับพี่น้อง ลมแรงก็ยังเงียบอยู่ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับว่า ใครจะได้ปลาอะไรมั่ง โอ้โหโอ้โอ้โหนั่นได้ได้ได้ปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนตัวใหญ่ ลุง ลุงครับโชว์ปลาตะเพียนหน่อย แหมครับ โอ้โหได้แล้ว โอ้นั่นเซียนนะฮะ เซียนจริงๆ เดี๋ยวมาดูนะครับได้ปลาอะไรบ้าง อากาศดีดีเย็นสบายลมพัดเย็นเย็น แดดแรงแดดจ้าหน่อยนะฮะ ปลา ก็ยังรอลุ้นปลากันอยู่ ยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอัน ยังไม่ติดปลาเลย สองสามชั่วโมงผ่านไปแล้วนั่งเงียบ ลมพัดเย็นสบายฮะสาวอากาศครับ โอ้มีตอดตอดเหมือนกัน ตอดหรือลมแรง รอโอกาส อืมอากาศดีดีครับนกเบ็ดน้ำปล่อยน้ำฮะ ชิวๆที่ภาพแพะท่าเดิมฮะ มีเกาะกลางน้ำมีอะไรฮะเดี๋ยวซูมให้ดูเรือฮะ เจนป่า มีมา มีแพด้วยนะฮะ อ๋อมีเกาะกลางน้ำ อ่ะ เดี๋ยวเข้าฉากโอ้โหผ่านกล้องซะงั้น อ๋อ เป็นตัวประกอบนะฮะตัวประกอบผ่านกล้องไป เบ็ดผมสามคันก็ยังเงียบอยู่นะฮะ ว่ากันใหม่ฮะ รอ กว่าจะรอต้องสามชั่วโมงนะฮะสิ่งที่ได้โอ้โหเป็นไงตัว โอ้เดี๋ยวตามมาต่อไปนะฮะว่าจะ ได้ตัวใหญ่กลับบ้านหรือเปล่า วันนี้ทั้งวันฮะตัวนี้ตัวที่สามครับ ข้างๆเขาก็ตกกันได้นะครับลุงลุงเขาพี่เขาก็ตกกันได้ โอ้เพียนไซส์ครึ่งโลได้มั้งครับเนี่ยสี่ขีด อือตายแล้ว ผมยัง <laughs> ผมยังนู่นชอบปลาตั้งโกตัวเล็กๆ <laughs> นู่นดูว่าใส่กระตุ้มตามตุ้มตาม มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วตัวอะไรโอ้โหไอ้กายเปล่า ปลาม้าครับปลาม้าปลาม้านะครับปลาม้า โอ้ยขื่นกระเสียวนะครับปลาม้าปลาม้าอีกแล้วนะครับ ตักได้แล้วครับโอ้โห โอ้ขอดูปลาม้าหน่อยครับโอ้แต่มันมามามาชาร์จลูกปลา ตั้งตั้งสูงหน่อยผมกล้องไม่เห็นครับ ปลาม้า
เขาซ่องตัวแหละ
มาชาร์จลูกปลา
จบจับให้หน่อยได้แกะให้หน่อยถ้าจบ
ปลาม้าปลาม้า
เดี๋ยวออกนะ
เจอชาร์จลูกปลาแล้วไม่ได้ลูกปลาด้วยอ่ะผลงานของลุงเขานะครับเขื่อนกระเสียวด่านช้างสุพรรณนะ ผลงานนะครับปลาม้านะไซส์ประมาณโล โลนิดๆหมุนหมุนหมุนตัวหน่อย อ่า โอ้โหเป็นไงสดๆนะครับปลาม้านะฮะเขื่อนกระเสียวนะฮะ ช่วงนี้กำลังดีนะฮะปลากายปลาม้า แต่ว่าเซียนฮะนี่เซียนฮะสองท่านนี่เซียน แต่วันนี้ผม <laughs> ได้ปลาตะเพียนแค่สองตัวเอง ขอจัดหน่อย ไฟอย่างนี้นะฮะ ชาร์จลูกปลานะฮะชาร์จลูกปลาแต่ไม่โดนลูกปลาโดนเบ็ดแทน ผิดคิวนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะฮะ เขื่อนกระเสียวนะฮะด่านช้างสุพรรณบุรี มันได้อีกแล้วโอ้โหเป็นไง อืมตัวฝ่ามือฝ่ามือ โอ้ทำแต้มแล้วไล่กันไปนะฮะ ยกเว้นตัวผมตัวผมนี่อยากจะคุย วันละเจ็ด วันละเจ็ดโลอะผมอะ ไปกลับ โอ้ยวันนี้ก็โชคดี ไม่ช่วยเท่าไหร่นะฮะ ข้างๆเขาก็ได้ปลากันแต่ก็ เป็นปลาม้านะครับ รถคู่ใจมาดูผลงานของผมกันนะครับ ธรรมชาติสวยๆนะฮะ เริ่มกลับบ้านมาดูผลงานของผมนะฮะ โอ้ ได้ประมาณนี้ฮะ ก็ยังตัวเล็กอยู่นะฮะก็ ปล่อยนะฮะไม่เอากลับบ้านแล้วครับเพราะว่าให้เขาโตกว่านี้ก่อนนะฮะ ปล่อยชึบนะโชคดีโชคดีลูกเออให้โตกว่านี้ก่อน นะ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะฮะ คลิปของผมก็จะมีสองคลิปนะฮะ สองสามอย่างที่ทำอยู่ประกอบรถสร้างรถแล้วก็เป็นนักแข่งนะฮะนักแข่งเดี๋ยวจะขี่รถให้ดูฮะ แล้วก็มีคลิปตกปลานะฮะแนะนำการท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้างสุพรรณบุรี วิวสวยๆครับ บ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ